เคยสงสัยไหมว่าน้ำมันพรายคืออะไรกันแน่ น้ำมันพรายไม่ใช่น้ำมันที่หาง่ายในร้านสะดวกซื้อ แต่เป็นสารที่เชื่อกันว่ามีอาถรรพ์มาจากการบูชาวิญญาณหรือภูตผี โบราณนานมาก เชื่อว่าใช้เพื่อเสริมเสน่ห์หรือดึงดูดคนรัก ซึ่งความเชื่อนี้ยังคงมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบัน แม้ว่าทางวิทยาศาสตร์เรายังไม่มีหลักฐานยืนยันถึงพลังวิเศษของน้ำมันพราย แต่จิตวิทยาก็ชี้ว่าความเชื่อหนักแน่นสามารถมีผลต่อการรับรู้ของเรา ดังที่เรียกว่าผลพลาซิโบหรือ placebo effect ผลวิจัยแสดงให้เห็นว่าหลังจากเชื่อมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ร่างกายและจิตใจมักตอบสนองตามความเชื่อเหล่านั้น การที่น้ำมันพรายได้รับความนิยมและมีมูลค่าสูงในตลาดมูเตลู ยิ่งเป็นตัวช่วยยืนยันถึงความเชื่อและผลกระทบทางจิตใจนี้ ความเชื่อและศรัทธาในน้ำมันพรายสามารถสะท้อนได้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการพกพาเครื่องราง หรือการปฏิบัติตามเคล็ดลับเฉพาะตัวในสิ่งที่เชื่อว่าทำให้ชีวิตดีขึ้น อย่าลืมกดติดตามมูทุกวันช่องนี้ไว้ได้เลย มีอัปเดตคลิปทุกวัน